เขาคือชายผู้เคยถูกโซเชียลถล่มยับ ขึ้นทีไรมีหลับ เดี๋ยวมึงก็หลับอีก เตรียมหมอนข้างได้เลย คำเหล่านี้สร้างบาดแผลในใจให้กับชายคนนี้มาโดยตลอด ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะกลับมาได้ เสือแบล็คนักชกเชื้อสายกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงปกากยอ จากต.ป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ครอบครัวของเขามีอาชีพทำไร่ทำสวนเหมือนกับเด็กต่างจังหวัดทั่วไป วัยเด็กเขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก อดมื้อ กินมื้อ สถานการณ์เหล่านี้บีบบังคับให้เขาต้องหาทางช่วยเหลือครอบครัว และสำหรับเด็กต่างจังหวัดแล้ว คงไม่มีอาชีพไหนให้เลือกมากมาย เขาจึงเริ่มต้นด้วยการชกมวย เมื่ออายุเพียง 7 ขวบตามรอยพี่ชาย โดยหลังจากฝึกปรือวิชาได้พอตัว ก็เริ่มออกตระเวนชกตามภูธรเพื่อสั่งสมกระดูกมวย จนกระทั่งอายุ 12 ปี เขาได้ตัดสินใจตามพี่ชายขึ้นมาชกที่กรุงเทพ เสือแบล็คหอบความหวังมาเต็มกระเป๋า หวังจะสร้างชื่อในเมืองกรุง แต่สำหรับนักชกภูธรก็เหมือนกับปลาใหญ่ในบ่อเล็ก ถึงแม้ว่าจะเก่งแค่ไหนที่ต่างจังหวัด แต่เมื่อมาเจอของจริงที่กรุงเทพ เขาต้องพบกับความพ่ายแพ้มากกว่าชัยชนะ ทั้งยังต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บ และรายการชกเริ่มหดหาย ทำให้เขาเกือบถอดใจที่จะเลิกมวย และต้องไปทำงานก่อสร้างอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะลำพังรายได้จากการชกมวยไม่เพียงพอ ผมเคยลำบากสุด ๆ บางวันต้องขอยืมเงินแม่ยายมาซื้อนมให้ลูก เพราะรายได้ไม่พอใช้จ่าย ผมเคยพูดกับภรรยาว่า อยากมีโอกาสมาชกที่ ONE ลุมพินี นี่คือบทสัมภาษณ์ของเสือแบล็ค แต่ด้วยกำลังใจของภรรยา เขาตัดสินใจกลับมาสู้อีกครั้ง และความหวังของเขาดูเหมือนจะชัดเจนขึ้น เมื่อมีรายการ ONE ลุมพินีเกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2566 เขามุ่งมั่นฝึกซ้อมเพื่อว่าสักวันจะได้ขึ้นโชว์ศักยภาพบนเวทีแห่งความหวังของนักชกจากทั่วประเทศ และนั่นคือเชื้อเพลิงที่เติมเต็มพลังงานของความเป็นนักชกของเขาให้ลุกโชนอีกครั้ง และความพยายามก็ไม่เคยทรยศ เมื่อทางต้นสังกัดเกียรติเพชรเห็นแววจากชายหนุ่มคนนี้ จึงได้ทาบทามให้มาปล่อยของในศึก ONE ลุมพินี 20 และนั่นคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขา หลังจากวันแรกที่เสือแบล็คปรากฏตัวในศึก ONE ลุมพินี 20 เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2566 เหมือนเขามองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เขาสามารถพัฒนาการชกของตัวเองให้ถูกใจแฟนๆ ของ ONE และด้วยบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตน เขาสั่งสมแฟนคลับของตัวเองมากขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว เสือแบล็คเปิดตัวด้วยการชนะน็อกธนูเงิน FA Group ตามด้วยปิดเกมไม่ครบยกเลนนี่บลาซี่จากอิตาลี และชินจิซูซูกิจากญี่ปุ่น กระทั่งในศึก ONE ลุมพินี 46 เมื่อปลายปีที่ผ่านมา เขากดน็อกยกแรกเครกโคกลี่ แชมป์ Road to ONE UK รับโบนัส 350,000 บาท เป็นไฟท์ที่ 4 ติดต่อกัน และยังพิชิตสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3.7 ล้านบาทไปครองอีกด้วย และไม่พอหลังจากนั้นเขาได้ชนะคะแนนแบบเอกฉันท์สเตฟานโคโรดี และวลาดิเมียร์คุสมิน และนั่นคือช่วงที่เขาฟอร์มดีที่สุดในรายการ ONE ลุมพินี และเป็นธรรมดาของนักมวย เมื่อฟอร์มดีก็ต้องประกบคู่ให้เจอกับของแข็ง 28 มิถุนายน 2527 เขาถูกประกบคู่ให้เจอกับหมัดโหดจากรัสเซีย คือเคียมรันนาบติ และต้องพ่ายแพ้แบบน็อกเอาท์ไปในตอนนั้น และในช่วงเวลานั้นก็ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบเกี่ยวกับตัวเขา 27 กันยายน 2527 เขาถูกประกบคู่ให้เจอกับยอดมวยอย่างกุหลาบดำสจ.เปี้ยงอุทัย และไฟต์นั้นเขาก็ได้แพ้แบบน็อกเอาท์อีกครั้ง กระแสวิจารณ์เชิงลบในโซเชียลได้เพิ่มขึ้นอีกกับการพ่ายแพ้แบบน็อกเอาท์2ครั้งติด โดนล้อบ้าง คอมเมนต์ด่าบ้าง โดนตั้งฉายาปั่นๆบ้าง นั่นทำให้ส่งผลต่อจิตใจของเขา เมื่อเขาถูกประกบคู่ให้ชกกับดิมิทรีโคฟทุน นักชกชาวรัสเซียเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2525 และแพ้คะแนนแบบเอกฉันท์ในไฟต์นั้น กระแสวิจารณ์เขาในโซเชียลได้หนักขึ้น ลามไปถึงโซเชียลส่วนตัว เรียกได้ว่าถ้าเขาลงคอนเทนต์อะไรไป ต้องมีคอมเมนต์ด่าหรือล้อเลียนกลับมาทุกครั้ง บางก็บอกว่าถ้าเขาแพ้อีกหนึ่งครั้ง ต้องกลับไปชกที่ ONE ลุมพินี จิตใจของเสือย่ำแย่ลงจนต้องไปพบจิตแพทย์เพื่อรักษา และเมื่อเขาได้รับคำแนะนำจากจิตแพทย์ จิตใจของเขาก็เริ่มดีขึ้น และกลับซ้อมได้เต็มที่อีกครั้ง 27 กันยายน 2525 วันที่เสือผงาด ไฟต์ล่าสุดของเสือแบล็คพบกับแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน อดีตแชมป์เอเชียมวยสากล ที่เพิ่งขึ้นมาชกใน ONE ลุมพินีเป็นไฟต์ที่ 2 หลังจากเอาชนะคะแนนซูเปเยจัน นักชกจากเมียนมาได้อย่างเอกฉันท์เซียนมวยหลายคนก็บอกเสือแบล็คเป็นรองบ้างล่ะ เดี๋ยวก็หลับอีกบ้างล่ะ และในไฟต์นั้นเสือแบล็คได้ออกลวดลายที่เหนือชั้นและไม่เคยเห็นมาก่อนตั้งแต่ยกแรก เริ่มมีการใช้ท่ายากเกิดขึ้น ลูกหมุนเตะกลับหลังในยกแรกที่ยังไม่ค่อยเข้าเป้าเป็นสัญญาณเตือน และเมื่อมีความมั่นใจมากขึ้น เขาก็เริ่มใช้ท่านี้บ่อยขึ้น จนในยกที่ 3 เขาได้ส่งแสงอาทิตย์ลงไปนับ 8 ด้วยท่าลูกหมุนเตะกลับหลังได้สำเร็จถึง 2 ครั้ง และเป็นฝ่ายชนะได้อย่างเอกฉันท์อีกครั้ง นี่คือการคืนฟอร์มของเสือแบล็คหลังจากโดนโซเชียลถล่มมานาน และเป็นการพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้หมูเหมือนที่เขาว่ากัน เรียกได้ว่าการชกในค่ำคืนนั้น ได้ปลุกแฟนมวยของเสือแบล็คให้กลับมาอีกครั้ง เรื่องราวบนสังเวียนของเขายังไม่จบแค่นี้ ต่อไปเขาต้องไปเจอกับใคร ก็รอติดตามไว้ให้ดีๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า